แพลงต้นพร้อม 3 4แพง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 ต้นแพงต้นแพงต้น แพงแพงต้นแพงต้นแพงต้น
เอาเริ่ม
แพลงต้นท่าแนะนำประจำกลุ่มแพลงต้นพร้อม
พร้อม
แพลงต้นพร้อม
พร้อม
3 4
แพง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 ต้นแพงต้นแพงต้น แพงแพงต้นแพงต้นแพงต้น
แพลงต้นทักทายรุ่นพี่พร้อม3 4
ใช่
ผมชื่อท่าแนะนำประจำกลุ่ม ผมชื่อพร้อมพร้อมผมชื่อพร้อมพร้อม
3 4
3 4ผมชื่อ เรื่องชื่อ เรียงไกร ผมชื่อทักทายรุ่นพี่3 4
แค่เนี้ย ได้
เด็ดๆท่าประจำกลุ่มเด็ดๆพร้อม3 4ถ้าอยากกินพริกต้องเด็ดเด็ดถ้าอยากกินเห็ดต้องดึงดึงถ้าอยากกินพริกต้องเด็ดเด็ดถ้าอยากกินเห็ดต้องดึงดึง3 4เด็ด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 ดึงดึงเด็ดเด็ดเด็ดดึงดึง เด็ดดึงดึง รุ่นพี่
ไป
เด็กๆพร้อม
เด็กๆพร้อม
3 4
ตอนสุดท้ายอ่ะ
เริ่มครับ
ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
กินท่ารับตัวประจำกลุ่มกินพร้อมได้กันพร้อม3 4
ลา
ลีนกินเขียว เยี่ย กินทักทายรุ่นพี่ กินพร้อม
3 4เอา
กา ลีย
ไป
ตามท่าแนะนำตัวประจำกลุ่ม ตามพร้อม
พร้อม
ม สามสี่ ไก่ย่างโตเก้ไก่ย่างโตเก้มันชอบกินตับมันชอบกินตับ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  แน่นอนกูเทรนมาดี นะ
ตอบตอบทักทายรุ่นพี่ ตอบตอบทักทายรุ่นพี่
สามสี่
พร้อม
ไม่ตามนะ
สามสี่
เออ
เอาเริ่ม
แมวเหมียวท่าแนะนำตัวประจำกลุ่มพร้อม
พร้อมเหมียวเหมียว เหมียวเหมียว
สามสี่ แมวสวัสด
เซ็กซี่ไหมคะทำไมไม่ครับ
แมวสามสี
น่ารักอ่ะ
แมวเหมียวท่าทักทายรุ่นพี่พร้อม
พร้อมเหมียวเหมียวเหมียว
แมวเหมียวท่าแนะท่าทักทายรุ่นพี่พร้อม
พร้อม
สามสี่
แมวเหมียว
แมวเหมียวแมว
น่ารักน่ารัก
เริ่มดิ
แซเทิร์นท่าทักทายประจำกลุ่มแซเทิร์น
พร้อม
แซเทิร์น
พร้อม
สามสี่
แซเทิร์นเป็นดาวเคราะห์อยู่นอกโลกส่องแสงปี๊บปี๊บ
เฮ้ย
แซเทิร์นเคารพรุ่นพี่สามสี่
แซเทิร์นสวัสดีค่ะ
โอ้ย
ท่าแนะนำตัวประจำกลุ่มต้นมะม่วงพร้อม
พร้อม
สามสี่ ต้นมะม่วง
เขียวเขียว
เปรี้ยวเปรี้ยวไม่คาวจิ้มน้ำปลาหวาน
อร่อยดี
ต้นมะม่วงและต้นมะม่วงทักทายรุ่นพี่พร้อม
พร้อมพร้อม
สามสี่
พี่คะพี่คะ
พี่ สามสี่พี่คะมะม่วงสุกค่ะ